อยากถามตัวเธอให้มั่นใจ ไม่อยากคิดไปเองอยู่ฝ่ายเดียวช่วยตอบให้หายข้องใจ
สนับสนุนโดย แม็กวัน เปิดตาดอกให้กับพืชทุกชนิด ดอกสมบูรณ์ เปิดตาดอกออกเห็นเห็น ต้องแม็กวัน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
แวบนี่แดงจริงๆผ่ามาแล้วนี่นะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวด้วยนะคะผ่าอีกเวลาห้าวัน
อีกห้าวัน
ถึงจะเก็บเกี่ยวแต่ว่าก็แดงมาแบบนี้เลยแตงโมพันธุ์กินรีนะคะ เป็นไงคะอันนี้ถือว่าสวยไหมแบบนี้
สวย
หนูว่าหนูว่าสวยไหม
<laughs>
<laughs> แตงโม
แต่แตงโมเธอคว้า
แพ้แตงโมไงล่ะอ่ะไม่เป็นไรนี่ อันนี้ถือว่าใช้ได้สวยงาม เมื่อกี้แอบแทะไปแล้วด้วยอร่อย <laughs> อย่างนี้อีกกี่วันนะคะที่เราจะเก็บเกี่ยวได้
ถ้านั่นก็อีกห้าวัน
อีกห้าวัน
ห้าวัน
ค่ะ แล้ว
สองวันก็ตัดเก็บเกี่ยวได้สองวันนี้ก็ได้
อีกสองวันนี้ก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วตอนเก็บเกี่ยวนี่เรา ทำยังไงบ้างขั้นตอน
ก็ ต้องคนงานมา
อ่ะใช่ค่ะ <laughs> ก็จะมีคนงานมาแล้วเราก็
ก็
เก็บยังไงเราตัดยังไงคะวิธีการตัด
ก็เด็ดลูก เขาจะตบดูลูกใน
ต้องมีอะไรเหลืออะไรไหมต้องมีก้านมีอะไรเหลือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องใช่ไหมคะไม่จำเป็น
มันจะเลือกแตงอีกรุ่นหนึ่งแตงอ่อนมันจะมีอีก
อ๋อก็คือแล้วเราจะดูยังไงว่า
เพราะเพราะคนตบเขาจะเป็นคือรู้ว่าเขาจะดูซี่ซี่ลูกเนี่ย
อย่าง เออใช่
ดูซี่ลูกเนี่ยเขาจะรู้
หนูเห็นไปซื้อตามตลาดเขาตบตบมันต้องทำเสียงยังไงเวลาตบ
มันมันจะดัง
แตงโมมัน ดังแบบไหน
ตึ๊บตึ๊บ บึกบึกมันมันไล่เลย
ตึ๊บตึ๊บ
เคาะยากมันนะแตงเนี่ย
ตึ๊บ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  ตึ๊บไม่ใช่ ต้องดังตึ๊บตึ๊บเหรอคะ
ต้องตึ๊บให้กระเทือนมือล่างอ่ะ ตบข้างบนแล้วกระเทือนข้างล่างอ่ะ
งี้ไหม
เนี่ยตบมือแล้วมันจะกระเทือนข้างล่างเนี่ย
คือตบข้างๆอ๋อถ้าเกิดตบข้างๆปุ๊บมันจะสะเทือนอยู่ข้างล่าง
อ่า ข้างล่าง
มือเราจะถืออยู่อย่างงี้ใช่ไหมเราก็ตบ
เนี่ย
อ๋อมันก็สะเทือนสะเทือนถึงตูดนั่นเองแหม
น่ะ
ตบหลังสะเทือนถึงตูดไม่ใช่อ้าวก็มีวิธีการตบ
ตบ
ก็ต้องตบให้ถูกปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกลูก
ได้ ถูกลูก
อ่าแน่นไม่แน่นเสร็จแล้วก็ เก็บแล้วทีนี้ในการเก็บล่ะคะเห็นว่ามีแบบมีฟางอะไรมาลองด้วยอย่างนี้มันเพราะอะไรคะ
ต้องต้องต้องฟางรองกันผิว
เพื่อ
กันผิวปอก
ค่ะ
ไม่ถูกดินมากเดี๋ยวผิวมันจะปอก
อ๋อพอเราตัดมาแล้วเราก็วางบนฟางนะคะคือบริเวณที่เรานั่งอยู่เนี่ยก็เอาฟางมาวางไว้แล้วเอาแตงโมวางบนฟางอีกทีนึง
น่ะ ฟางรอง เมืองฟาง
เพื่อที่จะไม่ให้ผิวมีรอย
เตี้ย ลอยมาก
อืม
เพราะถ้าอยู่งี้มันเขาอยู่เฉยๆไงเราไม่ถูกเขา
อืม อ่ะแต่ถ้ามีการเคลื่อนย้ายเมื่อไหร่ก็ต้องมีอะไรมาลองนั่นเองเพื่อให้ผิวสวยนะคะอ่ะทีนี้มาพูดถึงเขามารับเราไปขายละไปรับ
ต้องรองรับ
ผลผลิตของเราไปขายเงี้ยค่ะ
มีมีมีเท่าแก่
มีมีเรียบร้อยแล้ว
มีแล้ว
นี่นะพ่อค้าคนกลางก็มารับซื้อไป นานไหมคะเขาต้องไปกว่าจะได้ไปส่งออกขาย
พอพอตัดวันนี้ก็ออกวันนี้เลยแตงต้องออกไปเลย
ออกไปเลย
ออกไปเลย
แล้วไปเราเห็นว่าต้องมีวิธีการบ่มด้วยมันคืออะไรวิธีการบ่มแตงโม
พอพอพอ พอไปสุกที่ร้านค้าเพราะวันเดียวเขาไปขายไม่หมดอ่ะ
อ๋อ อืม
เอาไปคนละตันต้องตันวันเดียวขายไม่หมดอ่ะ
อืม
ต้องถึงสองสามวันถึงจะหมด
เพราะฉะนั้นแล้วแตงโมเนี่ยบางทีเราเราตัดไปเนี่ยไม่ใช่ว่าจะรับประทานได้เลย ก็ต้องไปทิ้งไว้สักสองสามวันค่ะ ก็จะมีไซส์นะคะ เพราะว่า เวลาที่มามามารับแตงโมที่นี่เราก็จะมีการ เช็คก่อนอันไหนออกได้ไม่ได้ แล้วอย่างนี้ อย่างนี้ถือได้ว่าเป็นแตงโมอ่อนหรือแก่
แก่
อย่างนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่าแล้ว ที่เห็นเห็น
แล้วบางทีลูกนี้ยังไม่ได้ไม่ได้ที่ต้องไปบ่ม
อ๋อ มันก็จะมีวิธีการพอ คือเขาก็เอาไปนั่นแหละ
เอาไป
พ่อค้าก็เอาไปด้วย เอากลับไปด้วย
เพราะเขาต้องคัดตอนค่ายนี่เขาเขาต้องคนค่ายต้องตบเป็นด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้อ่อนอันนี้อันนี้ค่ายได้เฉียวนี้ยังค่ายไม่ได้
อ่า ก็ต้องตบตบเป็น เสร็จแล้วก็ อ่า ไปบ่มไว้ที่ที่บ้านที่หรือที่ไหนก็ที่เขานำไปสองวันถึงจะขายได้
อ่า
อ่า นั่นก็คือจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นผู้ขายก็ต้อง เขาต้องเรียกว่าไม่เอาเปรียบผู้บริโภคนั่นเองนะคะ ก็นี่เลย แล้วเวลาคุณซื้อคุณก็ต้องมีเทคนิคในการตบ
ตบ
นั่นเองนะคะแม่วันนี้
ถ้าถ้าข้องไม่ดีเขาไม่เอาไปเขาต้องเอาของดีไป
อืม ค่ะ
เราผลิตเหมือนกันถ้าผลิตไม่ดีก็ ไม่ให้เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องผลิตให้ดีง่ายก็ไปได้
นี่เห็นไหมนี่คือความภาคภูมิใจนะคะของเกษตรกรนะคะที่ใช้ผลิตภัณฑ์แม็กซิโก้นะคะ แล้วก็ทำให้ผลผลิตเนี่ยได้ผลผลิตตามต้องการ แล้วก็นี่นะน้ำหนักก็หนักด้วยนะคะ ที่สำคัญ ตอบโจทย์จริงๆนะคะ แล้วก็ปลูกมาตอนนี้ตั้งแต่อย่างที่บอกไปสอง แปด ห้าสิบห้าไร่นะคะ คุณพี่ลูกคิดว่าตอนนี้เราแบบว่ามาถูกทางไหมที่เราเลือกปลูกแตงโม
ถูกถูกทุกทางมาแตงโมทุกทาง
อืม รู้สึกรู้สึกดีใจไหมคะ รู้สึก
ดีดีใจ
อืม ดีใจ
บางครั้งเป็นนี้เขาเรายังพัดเขาได้เพราะเรามีกำหนด
ค่ะ อืม อ่ะ เรารู้แล้วว่า
เรามีกำหนด
นะนี่คือสิ่งที่เกษตรกรยิ้มยิ้มได้นะ วันนี้มาที่อำเภอสามโก้บอกตรงๆเลยว่ารู้สึกดีใจตั้งแต่เปิดรายการแล้วนะคะ คนที่นี่น่ารักจริงๆ แล้วก็มีเรียกว่าอารมณ์ที่ดีนะคะ ไม่เครียดนะคะ เมื่อกี้เรนนี่บอกมันนั่งที่นี่ร้อนไหมบอกไม่กลัว เขาไม่กลัวร้อนนะคะ เรนนี่ก็ไม่กลัวร้อน เพราะฉะนั้นวันนี้มีความสุขจริงๆที่มาที่นี่นะคะอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะคะ ได้มาเห็นเกษตรกรมีรอยยิ้มแบบนี้นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรนนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ลูกคิดนะคะรวมถึง
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ชำนาญด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้ในเรื่องของการปลูกแตงโมนะคะ ตั้งแต่ตั้งแต่การเพาะเมล็ดเลยนะคะ จนถึงโตจนเก็บเกี่ยวแล้วก็ส่งพ่อค้าคนกลางนะคะ รวมถึงการใช้แม็กซาโก้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ ยังใช้แม็กซาโก้ต่อไปนะคะ พี่
ครับครับครับ
ฝากไปด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์
ชัวร์
ดีๆแบบนี้
ชัวร์ thank you
นี่ชัวร์ๆกับแซงคิวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรานะคะ ไปดูนักวิชาการนะคะ พูดถึงการใช้แม็กซาโก้ของเรานะคะ ว่ามีประโยชน์อย่างไร สามารถช่วยผลผลิตของคุณได้หรือไม่ค่ะ ช่วง รู้ไว้ใช้ดี มีแม็กซาโก้
สวัสดีครับผมร้านหนูเพื่อนเกษตรนะครับ ตำบลวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้นะครับที่ ไปใช้กับแปลงแตงโมนะฮะที่เกษตรกร ของบ้านสามโก้นะครับ ที่เอานำมาใช้ นะครับกับแตงโมนะครับตามหลักแตงโมในเขตจังหวัดอ่างทองเราจะปลูกไม่ค่อยได้แต่พอดีว่าในช่วงวิกฤตภัยแล้งที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงของปีห้าแปดเนี่ยนะครับมันมีภัยแล้งมากนะครับก็เลย ทางสามโก้เนี่ยก็เลยอยากจะลองปลูกดูนะครับทางอำเภอสามโก้อยากจะลองปลูกแตงโมดูนะครับสรุปว่านะครับแตงโมที่ พี่ดำเนินนะครับ โทษโทษทีนะครับพี่ชำนาญดำเนินนะฮะแล้วก็พี่สมคิดดำเนินนะครับก็มาปรึกษาที่ร้านผมผมก็แนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้ไปนะครับที่สามโก้นะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับแตงโมได้นะครับที่ทางบริษัทก็ที่ผมแนะนำไปก็คือมีตัว ฟังกี้นะฮะช่วงที่เป็นเชื้อรานะครับแตงโมนี่แน่นอนนะครับอาจจะต้องเป็นเชื้อราเราก็ใช้ฟังกี้นะครับแล้วก็มี แม็กซาซ่าที่หนอนด้นนะครับแล้วก็เพี้ยไฟนะฮะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับมีอยู่สองตัวที่เกษตรกรน่ะถูกใจมากใน ในของ อำเภอสามโก้เนี่ยครับจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็คือมีตัวแซงคิวแล้วก็ตัวชัวชัวนะฮะ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้ติดตาดอกได้นะครับติดตาดอกออกผลแล้วก็ตัวชัวชัวเนี่ยจะเป็นตัวขยายให้ลูกใหญ่ ข้อสำคัญนะครับ จะทำให้ใบเขียวเข้ม แล้วมีรสชาติเนื้อจะแดงดีนะฮะตรงนี้ที่ผมแนะนำให้กับเกษตรกร อำเภอสามโก้นะฮะ ทีนี้จากภัยแล้งก็เกิดปัญหาทุกคนก็ไม่รู้จะทำอะไรกันเพราะว่าในท้องที่ของจังหวัดอ่างทองก็คือเขตการทำนา ก็เลยพลิกวิกฤตจากการทำนาโดยภัยแล้งก็กลับมาเป็นแตงโมนะฮะแต่ตอนนี้คุณพี่ ชำนาญคุณพี่ชำนาญและคุณพี่สมคิดเนี่ยดำเนินนะครับ เขาประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลูกแตงโมและใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้นะฮะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ นะฮะไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรท้องที่อื่นนะครับ ที่ได้ดูรายการหรือได้ได้ทำดูรายการของของบริษัทนี้แล้วนะครับผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าถ้าอยากจะ ปลูกแตงโม นะครับก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทแม็กซาโก้มีอยู่สี่ชนิดด้วยกันนะครับหรือสี่อย่างด้วยกันก็มีตัวฟังกี้แม็กซาซ่าแซงคิวชัวชัว นี่รับประกันได้เลยนะครับได้ความหวาน ได้ลูกใหญ่ นะได้ลูกใหญ่แล้วก็ ตลาดต้องการนะฮะตลาดต้องการมากเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าสนใจอยากจะ ติดต่อหรือติดต่อทางผมก็ได้หรือติดต่อที่ทางบริษัทแม็กซาโก้ก็ได้นะครับศูนย์ แปด สี่ สาม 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 เจ็ด สาม สาม สามนะครับหรือจะติดต่อทางเบอร์ผมก็ได้นะครับ เบอร์ศูนย์ แปด เก้า ห้า สาม แปด สาม เก้า เก้า สามนะครับอยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้จะใช้กับแตงโมดียังไงนะฮะทางผมก็จะแนะนำได้นะครับตรงนี้ถือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าภัยแล้งเนี่ยต้านภัยแล้งพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสให้เกษตรกรถือว่าเป็นอนาคตที่เราจะทำแล้วต้องเตือนตัวเองไว้ว่าปีนี้แล้งแล้วปีหน้าอาจจะต้องแล้งแนะนำนะครับขอให้เกษตรกรทุกคนนะครับ หันมาพลิกวิกฤตกันใหม่หาชนิดที่ พืชที่น้ำน้อย นะฮะ แล้ว เราจะประหยัดต้นทุนอย่างไร นะครับและเราจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรนะครับก็แนะนำแต่บริษัทแม็กซาโก้เนี่ยถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะฮะ แนะนำทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเกษตรกรทุกคนนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของแม็กซาโก้และก็เข้ามาที่ร้านหนูเพื่อนเกษตรนะครับอยากเห็นรอยยิ้มทุกท่าน ที่เกิดขึ้นใน ในเกษตรกรของไทยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับสู้ๆนะครับ สวัสดีครับ
ผู้ชมคะนี่แหละค่ะความสุขนะคะของเกษตรกรนะคะที่อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองมีความสุขไหมคะ
มีความสุข
วันนี้นะคะมาเห็นรอยยิ้มที่นี่บอกตรงว่าประทับใจจริงๆนะคะเกษตรกรที่นี่น่ารักมากๆนะคะและที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าเขาบอกว่าห้ามท้อแล้วก็อย่าไปเครียดทำไมถูกไหมเราต้องสู้นะคะพลิก
สู้ สู้สู้
พลิกวิกฤตนะคะน้ำแล้งไม่ต้องกลัวทำนี่เลยสู้ทำแตงโมตอนนี้เรามาถูกทางไหมทำแตงโมคิดว่า
ถูก
ถูกทางถูกแน่ๆแต่ว่าแต่ว่าราคาไม่ถูกนะ <laughs> กำไรมาเห็นเห็นเลยนะคะแล้วก็คนที่นี่อำเภอสามโก้ยังจะสู้ต่อไปนะคะแตงโมแบบนี้ที่เห็นอยู่นี่รวมถึงมะม่วงด้วยนะคะ
ส่งออกนอกนะ
เอาละค่ะวันนี้นะอะไรคะ
ม่วงนี่ส่งออกนอกนะ
ส่งออกนอกด้วยนี่
ที่ทำโก้เนี่ยส่ง
นี่ที่สำคัญที่นี่นะ บอกว่ามีคนต่างประเทศมาดูงานด้วยถึงทั้งหมดกี่ประเทศ
แปดประเทศ
แปด แปดประเทศเป็นยังไงอะแตงโมเรานะมีคนต่างชาตินะอยากมาดูนะว่าปลูกยังไงด้วยนะคะพันธุ์กินนารีเอาละค่ะวันนี้รายการสตาร์ฟินอินทุ่งนะคะจะต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมๆกันกับเพลงนี้เลย
ขั้นตอนขอขอบคุณแม็กซาโก้
อ่า
ชัวร์และแซงคิว
ลืมได้ไง และที่สำคัญร้าน
ถ้าใครจะติดต่อหนูเพื่อนการเกษตรนะครับเอ
อย่างนี้เลยใช่ไหมเอ้า
อเอาเต้นพวกเรา
งั้นเรามาเต้นเลยได้ไหมเอ้าแตงโมแตงโม
โอ้จังหวะ
แตงโมเอ้าแตงโมลูกโตๆรสหวานกินรับประทานถูกอกถูกใจอ่ะแตงโมกินนารีมาใหม่เอ้าแตงโมกินนารีมาใหม่ถูกอกถูกใจกันไปทั้งหมดเอ้าเอ้าเจเจเจเอ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก